เกม OverField ที่น่าตื่นตาตื่นใจและเต็มไปด้วยความสนุกสนานได้มาถึง store ไทยแล้ว จากบริษัท INUTAN Limited ที่มีความเชี่ยวชาญในการสร้างเกมมือถือที่น่าติดตามก็ได้เปิดให้บริการ OverField ซึ่งเป็นเกม Rhythm-based ที่มีเนื้อหาผจญภัยในโลกไดโอรามา สาม มิติที่เต็มไปด้วยกับความสนุกและความตื่นเต้น เมื่อเข้าสู่โลกของ OverField คุณจะได้เป็นกัปตันสำรวจที่ต้องเดินทางผจญภัยไปยังมิติพิศวงที่วิทยาศาสตร์ล้ำยุคซึ่งเต็มไปด้วยภัยคุกคามเหนือธรรมชาติ มีความสนุกที่ไม่มีที่สิ้นสุดโลกแฟนตาซีสามมิตินี้ถูกออกแบบในสไตล์ไดโอรามาหรือโมเดลจำลองขนาดย่อที่เต็มไปด้วยรายละเอียดระดับภาพยนตร์แอนิเมชันทำให้คุณรู้สึกเหมือนเดินเข้าไปในโลกที่สวยงามและเต็มไปด้วยความแปลกใหม่ หัวใจของเกมคือการผจญภัยเชิงกลยุทธ์บนแผนที่ไดโอรามาทุกก้าวของคุณจะเต็มไปด้วยความประหลาดใจและความตื่นเต้นตั้งแต่การตามหาไอเทมที่ซ่อนอยู่การไขปริศนาที่สุดท้าทายจนถึงการต่อสู้สุดน่ารักในรูปแบบ Rhythm-based ที่คุณต้องกดตามจังหวะดนตรีพร้อมกับเคียงข้างเหล่าสหายร่วมทีมที่น่ารักน่ารักที่คุณสามารถรวบรวมเข้ามาเป็นสมาชิกทีมของคุณได้ คุณสามารถปลดปล่อยความเป็นตัวเองอย่างไร้ขีดจำกัดได้ใน OverField ด้วยระบบ ปรับแต่งสไตล์ที่ให้คุณเลือกสีเสื้อผ้าได้ถึง ยี่สิบ ส่วนทำให้คุณสามารถสร้างลุคที่ไม่ซ้ำใครได้อย่างง่ายดายและสร้าง ฐานทัพ ของคุณในฝันได้อย่างอิสระจากคาเฟ่สไตล์เรโทรไปจนถึงกองบัญชาการไซไฟสุดล้ำที่มีธีมเฟอร์นิเจอร์กว่า ยี่สิบ แบบ หรือคุณอาจจะต้องการไปพักผ่อนหย่อนใจที่โรทพลาซ่าศูนย์กลางโซเชียลที่คุณสามารถเลือกกิจกรรมที่ความชอบได้เช่นกินข้าวบนชายหาด ออกกำลังกายในป่า หรือเข้าร่วมปาร์ตี้บาร์บีคิวและการประกวดคอสเพลย์ OverField มีคุณสมบัติหลายอย่างที่ทำให้เกมนี้เป็นเกมที่น่าติดตามมากๆ คุณจะได้สำรวจโลกไดโอรามาสามมิติที่สวยงามและเต็มไปด้วยความแปลกใหม่ มีการเล่นหลากหลายที่รวมถึงการสำรวจ ไขปริศนา และต่อสู้ตามจังหวะดนตรีทำให้เกมนี้เป็นเกมที่มีความหลากหลายและไม่เบื่อตลอดเวลาคุณยังสามารถสร้างทีมสุด unique ได้ด้วยการรวบรวมสมาชิกที่มีเอกลักษณ์และสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น การปรับแต่งสไตล์และฐานทัพให้คุณสามารถปรับเปลี่ยนตัวละครของคุณได้ตามที่คิดถึงทำให้คุณสามารถสร้างความเป็นตัวเองอย่างไร้ขีดจำกัดได้พร้อมกับศูนย์กลางโซเชียลที่สุดชิลที่คุณสามารถพักผ่อนหรือร่วมสนุกกับกิจกรรมมากมายได้ตามความชอบของตัวเอง OverField เป็นเกมที่น่าติดตามและเต็มไปด้วยความสนุกสนานถ้าคุณเป็นแฟนๆของเกมมือถือและต้องการความตื่นเต้นและความสนุกในโลกไดโอรามาสามมิติก็อย่าลืมดาวน์โหลด OverField จาก Google Play Store ไทยเลยคุณจะได้เข้าสู่โลกของความสนุกที่ไม่มีที่สิ้นสุดและไม่เบื่อตลอดเวลา